Papa.
พาบุญ
อี อี ไก่ เป้า ออกแล้วล้างก้น
ล้างก้น
ล้างก้น
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ วันนี้นะครับก็ซิงจีอยู่อีซิงมี่ฮกใช้นะฮะในเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้เราก็เลยพามาอยู่ในบรรยากาศของความเป็นกลิ่นไอจีนจีนเริ่มกันที่ล้งก่อนเลยนะครับผมนี่ก็จะมีกลิ่นไอบรรยากาศความเป็นจีน แล้วก็มีความเป็นโกดังเก่านะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดต่างๆของล้งนะฮะและเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้องค์หมาโจ้ของที่นี่นะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราจะพาไปไหว้หมาโจ้เหมือนกันก็คือเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองนะครับที่สะพานซังฮีนะครับตรงซีนสะพานซังฮีจะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เป็นที่เคารพสักการะนะครับของชาวจีนไหหลำแล้วก็ชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจน่าไปกันเลยให้ดารินกินก่อนนะคะได้ไหม
H I P O Q R U P.
ข้ามไหมคะ อัพชุบ อัพชุบ อันนี้เดี๋ยวเราจะเขียนขอพรนะครับให้การค้ารุ่งเรืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไหว้ ที่นี่ก่อนนะฮะ ไปไหว้หมาโจ้กันครับ
E I ไก่ เป้าตัวตัว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบไหม
เจ้า
ดารินชอบกินอะไร
กินขนม
<laughs> เรือลำใหญ่ไหม
อร่อย
ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มาก ดารินทำอะไรอยู่คะ ดารินผู้อยู่ค่ะ
บูออกแก้วล้างก้น
ล้างก้น
ล้างก้น
ไหนเดี๋ยวดูซิมีอะไรไหม โอ้มีอะไรหรือเปล่านะ ไม่มีเลยใช่ปะ เราก็มาถึงที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะฮะที่สะพานตีนสะพานซังฮีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าข้างในกันครับก็ที่นี่เจ้าแม่ทับทิมหรือตุ้ยบวยเตียงเหนียงผัวต่อศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะไป เจ้าแม่ทับทิมนะฮะเป็นที่เคารพสักการะนะครับของชาวจีนไหหลำแล้วก็ชาวจีนฮกเกี้ยนนะฮะแล้วที่วันนี้เรามาที่นี่เพราะอะไรเพราะว่าผมก็เป็นลูกครึ่งไหหลำพอดีว่าป๊าป๊าเป็นไหหลำหม่าม้าเป็นแต้จิ๋วนะฮะป๊าป๊าก็เลยจะพามาไหว้ที่นี่เยอะนะฮะแต่ที่จริงๆต้องเรียกป๊าว่าเดใช่ไหมตามไหหลำแต่ผมติดแต้จิ๋วไงก็เลยเรียกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าไม่ใช่เรียกเดเหมือนไหหลำ อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเขียนนะฮะเพราะว่าเราถวายเทียนใหญ่หน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเขียนไว้ถวายเจ้าแม่ฮะว่าเราเป็นใครชื่ออะไรบริษัทอะไรนะฮะเราก็ถวายไว้ฮะ 36698 เอาละครับหลังจากที่เราไหว้เจ้าแม่เสร็จถวายเทียนเสร็จนะฮะเราก็มานั่งกินครับผมแต่เรามากินแบบสไตล์ไหหลำก็คือมีก๋วยเตี๋ยวไหหลำเนี่ยแหละครับมีทั้งชนิดแห้งและชนิดน้ำเลยนะแต่ถามว่ากินเยอะอย่างนี้กลัวไหมไม่กลัวนะฮะเราจะมียาถ่าย1 2 3ครับผมเป็นยาถ่ายระบายท้องนะฮะเป็นยาจากสมุนไพร 100% นะครับถ่ายท้องถ่ายน้ำเหลืองเสียเบ่งไม่สุดเบ่งสะดุดต้อง1 2 3ช่วยคุณได้ครับผมยาถ่าย1 2 3นะครับเรากินครั้งละ1เม็ดนะฮะก่อนเข้านอนอย่ากินมากกว่านั้นนะฮะอาจจะนอนไม่สนิทครับว่าวันนี้ป๊าป๊ากับดารินก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ปีใหม่นี้นะฮะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามป่ะป๊าพาบุญด้วยนะครับวันนี้ป่ะป๊ากับดารินสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ